เอาแล้วแต่งเสร็จแล้วลองเลยเจ้าสำนักลองเร็วบืนบืนเร็วเร็ว เร็วเลย เร็วขี่เร็วเร็วโอ้โห ไม่ทดสอบรถเลยทดสอบความแรงหน่อยถอยหลัง อื้อหือ แล้วคันนี้อ่ะ
กำ
โอ้โห โอ้โห มีแต่รถแรงๆทั้งนั้นนั่นเนี่ย เอาไขยังอ่ะ
ไหน
เออไขเลย อือหือมีแต่รถแรงๆ
ไหน
อืม ไขดีๆนะเฟอร์รารี่คันนี้อย่าให้ดีให้ไอจับได้นะโดนชนะ ดีไอจับได้ละโดน
กลม เนื้อ กลม
อืม
แง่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  แง่ไหนลูก แง่ไหนลูก แง่ ไหน แง่
อืม
แง่
แจอยู่ไหนอะ
แง่
เออลองได้แรงไหม ไขเลยกุญแจไข
ออกเอว
เออกุญแจไขเลย ไขดิ
ออก
ไขเลย ไขปื๊ดปื๊ด บึ้นบึ้นเลย กุญแจเสียบ เสียบเลย เสียบไขเลยแล้วก็ตาร์ทไปเลย อ่าใส่เกียร์ใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ย ใส่เกียร์ถอยหลังถอยหลังอ่าถอยหลังโอ้โหเกียร์ถอยหลังได้ด้วยนะ โอ้โห